อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส คำขวัญอำเภอศรีสาคร ธรรมชาติสวย รวยดินดำ เลิศล้ำผลไม้ ป่าใหญ่ตะเคียนทอง กุ้งคลองปลากือเลาะ นามเพราะศรีสาคร อำเภอศรีสาคร มีสภาพพื้นที่โดยทั่วไปส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง มีภูเขาสลับซับซ้อน ตั้งอยู่ห่างจากจังหวัดนราธิวาสประมาณ หกสิบเจ็ด กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอใกล้เคียง ดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับอำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส ทิศใต้ ติดต่อกับอำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส ทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ทิศตะวันตก ติดต่อกับอำเภอบานังสตา จังหวัดยะลา ประชากรตามทะเบียนราษฎร์จำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง คน ประชากรทั้งหมดนับถือศาสนาอิสลามร้อยละ เก้าสิบ และนับถือศาสนาพุทธร้อยละ สิบ ของประชากรทั้งหมดในอำเภอศรีสาคร สถานพยาบาลสาธารณสุขภาครัฐในอำเภอศรีสาคร คือ โรงพยาบาลอำเภอศรีสาคร เป็นโรงพยาบาลขนาด สามสิบ เตียง บริการจริง สี่สิบสอง เตียง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีสาคร จำนวนหนึ่งแห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ทั้งหมด เจ็ด แห่ง ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตะมะยูง ตำบลบ้านลาเวง ตำบลบ้านตามุง ตำบลบ้านกะลุบี ตำบลบ้านเตองอ ตำบลบ้านป่าไผ่ และตำบลบ้านไอแยง ซึ่งสถานพยาบาลสาธารณสุขภาครัฐในอำเภอศรีสาคร ทำงานภายใต้นโยบายกระทรวงสาธารณสุขที่ว่า ประชาชนแข็งแรง เศรษฐกิจแข็งแรง ประเทศไทยแข็งแรง เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดีทั้งหมด สถิติการให้บริการผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลอำเภอศรีสาคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้รับบริการทุกประเภทจำนวน สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก ครั้ง ผู้ป่วยนอกเฉลี่ยต่อวัน จำนวน สามร้อยสี่สิบหก ครั้ง สถิติการให้บริการผู้ป่วยในของโรงพยาบาลศรีสาคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนวันนอน หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสาม วัน ผู้ป่วยในเฉลี่ยวันละ สิบสอง ราย อัตราการครองเตียง ร้อยละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ห้า อันดับโรคผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลศรีสาคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือ หนึ่ง เอช ที จำนวน สองร้อยสามสิบเก้า ราย สอง ดี เอ็ม จำนวน เจ็ดสิบหก ราย สาม ดิสเปปเซีย จำนวน สี่สิบหก ราย สี่ บรอนไคติส จำนวน สามสิบเจ็ด ราย ห้า ไอ เอช ดี จำนวน สามสิบหก ราย ห้า อันดับโรคผู้ป่วยในของโรงพยาบาลศรีสาคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือ หนึ่ง นิวโมเนีย จำนวน สิบเก้า ราย สอง ดิสเปปเซีย จำนวน สิบสี่ ราย สาม ซี เอช เอฟ จำนวน สิบ ราย สี่ Mild Head Injury จำนวน สิบ ราย ห้า ซี โอ พี ดี จำนวน แปด ราย ห้า อันดับโรคการส่งต่อของโรงพยาบาลศรีสาคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือ หนึ่ง สโตรก จำนวน สิบเจ็ด ราย สอง ซี เค ดี Stage ห้า จำนวน สิบ ราย สาม Previous Caesar จำนวน สิบเอ็ด ราย สี่ Appendicitis จำนวน หก ราย ห้า สตีมี่ จำนวน ห้า ราย
สำหรับประเด็นปัญหาสำคัญของคปสอ.ศรีสาครของเราประกอบไปด้วยเรื่องของโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง งานอนามัยแม่และเด็ก ความครอบคลุมของวัคซีน งานพัฒนาการเด็ก และที่สำคัญคือเรื่องของโรคอุบัติใหม่ ก็คือโควิด สิบเก้า สำหรับงานโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนั้น ทีมงาน เอ็น ซี ดี Board ได้มีการประชุมเพื่อทบทวนตัวชี้วัดและการดำเนินงานที่ผ่านมาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยตามรอยจากตัวชี้วัดทั้งตัวชี้วัดที่ผ่านเกณฑ์และไม่ผ่านเกณฑ์เพื่อวางแผนการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โดยจะมีเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันเบาหวาน เรื่องของการคัดกรองกลุ่มเสี่ยง เรื่องของการดูแลเพื่อควบคุมระดับน้ำตาล ไม่ให้มีภาวะแทรกซ้อน และไม่ให้เกิดอันตรายจากการป่วยเป็นโรค การดูแลผู้ป่วย เอ็น ซี ดี นั้น เราได้แบ่งผู้ป่วย โดยเปิดคลินิกโรคความดันโลหิตสูงในวันอังคาร และเปิดคลินิกโรคเบาหวานในวันพฤหัสบดี เพื่อที่จะควบคุมระดับความดันหรือระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยให้ดีขึ้น พัฒนาคุณภาพชีวิต ลดภาวะแทรกซ้อนของผู้ป่วย สำหรับผู้ป่วยเราได้แบ่งหลักๆเป็นสองกลุ่มครับ ก็คือกลุ่มที่ควบคุมระดับความดันระดับเบาหวานได้ กับกลุ่มที่ควบคุมไม่ได้ สำหรับกลุ่มที่ควบคุมระดับความดันเบาหวานได้ เรามีการเสริมแรง มีการถอดบทเรียน และมีการตรวจโดยแพทย์ และนัดติดตามต่อเนื่อง โดยใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนในการติดตามอาการแต่ละครั้ง ในกลุ่มที่ยังควบคุมไม่ได้ เราจะมีการดูแล โดยมี Case Manager เป็นผู้นำทีมในการดูแล และมีทีมสหสาขาวิชาชีพ ทั้งแพทย์ เภสัชกร พยาบาล นักโภชนาการ รวมทั้งทีมงานแพทย์แผนไทยและกายภาพบำบัดในการดูแล และมีการติดตามอย่างต่อเนื่อง ทั้งการติดตามเยี่ยมบ้านโดยผ่านทีมงาน Home Health Care ซึ่งเราจะส่งข้อมูลกันผ่านระบบ ซี โอ ซี เพื่อให้คนไข้ได้รับการดูแลและประเมินตั้งแต่อยู่ที่บ้าน ส่งผลให้คนไข้มีภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากความดันเบาหวานลดลงได้ สำหรับการดูแลผู้ป่วย เอ็น ซี ดี ในภาวะการระบาดของโควิด สิบเก้า นั้น ทางคปส.ศรีสาครของเราก็ได้ปรับรูปแบบการดูแล โดยมีการลงไปประเมินผู้ป่วยถึงบ้าน โดยทีมงานอสมและเจ้าหน้าที่รพสต รวมทั้งการส่งยา ไปถึงบ้านผู้ป่วยเพื่อไม่ให้เกิดการขาดยาของผู้ป่วย สำหรับในรายที่มีปัญหาหรือมีอาการผิดปกติ ก็มีช่องทางในการติดต่อไปที่รพสต และติดต่อมายังโรงพยาบาลศรีสาคร เพื่อที่จะนำผู้ป่วยเข้ามารับการรักษาในระบบต่อไป การดำเนินงานงานอนามัยแม่และเด็กของคปสอศรีสาคร พบว่าในรอบ สิบห้า ปีที่ผ่านมา ไม่มีมารดาเสียชีวิตจากภาวะทางสูติกรรมโดยตรง หากมีมารดาเสียชีวิตก็จะมีเสียชีวิตจากภาวะอื่นๆ ที่แทรกซ้อนเข้ามา ในการดูแลงานอนามัยแม่และเด็กของคปสศรีสาครนั้น ปัญหาที่พบได้เรื้อรังมาเป็นเวลานานแล้วก็คือเรื่องของภาวะซีดในหญิงตั้งครรภ์ ซึ่งสาเหตุพบว่าเกิดจากการไม่ใส่ใจในการที่จะกินยา หญิงตั้งครรภ์บางรายคิดว่าการกินยาจะทำให้ลูกในครรภ์มีน้ำหนักเกินก็ลำบาก หญิงตั้งครรภ์หลายรายต้องทำงานทำให้ไม่สามารถมาฝากครรภ์ตามนัดได้ ทางคปสศรีสาครของเราได้มีการพัฒนาโดยการติดตามหญิงตั้งครรภ์ให้มาฝากครรภ์ตามนัด และให้ความสำคัญกับการรับประทานยาธาตุเหล็กบำรุงเลือด ทำให้แนวโน้มของภาวะซีดในหญิงตั้งครรภ์ดีขึ้น ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่ยังต้องได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของการติดตามมารดาหลังคลอดโดยการเยี่ยมบ้าน ยังมีเรื่องของการส่งต่อข้อมูล การลงข้อมูล การเยี่ยมบ้านตามเวลาที่กำหนดที่ยังต้องพัฒนาต่อไป งานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคในเด็ก และความครอบคลุมของวัคซีนในเด็กของคปสศรีสาคร ยังเป็นปัญหาที่เรื้อรังและต่อเนื่องยาวนาน เกิดจากความไม่เข้าใจของผู้ปกครองในตัววัคซีน การที่ผู้ปกครองเห็นว่าการฉีดวัคซีนทำให้เด็กไม่สบาย ทำให้ไม่ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน ที่ผ่านมาทางคปสอได้มีการปรับกลยุทธ์ในการที่จะเข้าถึงการฉีดวัคซีนเชิงรุกให้มากขึ้น ทั้งในเรื่องของการทำหนังสั้นที่เป็นภาษาท้องถิ่น เพื่อให้เกิดความตระหนักในความสำคัญของการฉีดวัคซีน การออกฉีดวัคซีนเชิงรุกไปยังพื้นที่หมู่บ้านหรือสถานที่ต่างๆแต่ก็ยังได้รับการตอบรับที่ไม่ดีเท่าที่ควร สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทางคปสอศรีสาครของเรา มีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย จากการระบาดของโควิด สิบเก้า เราพบว่า ทางภาคีเครือข่ายมีความแน่นแฟ้น และมีการดำเนินงานร่วมกันในการฉีดวัคซีนโควิด ซึ่งพบว่าเป็นที่น่าพอใจ จากบทเรียนในครั้งนี้เราได้นำเอาโมเดลการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายมาปรับใช้ในการดำเนินงานของการฉีดวัคซีนในเด็ก และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่ให้มีภาคีเครือข่ายและพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วม ในการนำเด็กมาฉีดวัคซีน จะทำให้เด็กๆอำเภอศรีสาครจะได้รับการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันที่ถูกต้อง และปราศจากโรคที่สามารถป้องกันด้วยวัคซีนต่อไป งานส่งเสริมสุขภาพของเด็กทั้งด้านพัฒนาการและโภชนาการของคปสอศรีสาคร เรายังพบเด็กที่มีภาวะสูงดีสมส่วนน้อยกว่าเกณฑ์สำหรับการดำเนินงานของเราจะมีความเข้มข้นในเรื่องของการคัดกรอง การตรวจ การติดตาม รวมทั้งการให้ความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมพัฒนาการ โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆของอำเภอศรีสาครของเราจะมีภาวะโภชนาการที่ดี มีพัฒนาการที่ดีสมวัยต่อไป สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในอำเภอศรีสาคร เราเริ่มมีการระบาดมากตั้งแต่ระลอกเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา โดยคลัสเตอร์ที่เราพบเป็นคลัสเตอร์แรกๆ คือกลุ่มคลัสเตอร์จากมาร์กัส ทำให้ตอนนั้นมีการคัดกรอง การควบคุมโรค การป้องกันการระบาด การกักตัวผู้ที่มาจากจุดเสี่ยงต่างๆ การเปิด แอล คิว ประจำอำเภอ การเปิด แอล คิว ในตำบล เพื่อจะนำกลุ่มเสี่ยงมากักตัว มีการเปิดโรงพยาบาลสนาม เพื่อนำผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวเข้าไปดูแล มีการส่งบุคลากรเข้าไปยังโรงพยาบาลสนามของจังหวัด เพื่อที่จะช่วยเหลือการดูแลผู้ป่วยในระดับจังหวัด ขณะนี้การดูแลคนไข้โควิดของอำเภอศรีสาครของเราก็เข้าสู่ระบบของการเน้นการตรวจ เอ ที เค เป็นหลัก เน้นการดูแลผู้ป่วยที่บ้านหรือ เอช ไอ เป็นหลักสำหรับการระบาดในช่วงของโอมิครอนช่วงนี้ ถือเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่จะเข้าสู่การปรับจากการระบาดเป็นเชื้อโรคประจำถิ่น ทางโรงพยาบาลศรีสาครของเราก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ในการสร้างความรู้ความเข้าใจในการดูแลผู้ป่วยที่บ้านที่ชุมชน มีเรื่องของความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการใช้ยากลุ่มต่างๆ โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานการณ์การระบาดจะจบลงโดยเร็ว และสามารถเปลี่ยนไปเป็นโรคประจำถิ่น ประชาชนอำเภอศรีสาครจะมีสุขภาพที่ดีพร้อมกับการรับมือกับเชื้อต่อไป
สวัสดีครับ ผมการิมานมะยินะครับ สาธารณสุขอำเภอศรีสาครนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงนโยบายการขับเคลื่อนงาน บริการปฐมภูมิหรืองาน พี ซี ซี นะครับสำหรับการวางแผนพัฒนาระบบบริการปฐมภูมิของอำเภอศรีสาครเราด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์ด้วยจำนวนประชากรเราได้วางแผนว่าอำเภอศรีสาครควรมี พี ซี ซี อยู่ทั้งหมด สาม จุดนะครับ ก็คือ พี ซี ซี แรกที่เราได้ขึ้นทะเบียนไปแล้วก็คือ พี ซี ซี ตะมะยูงนะครับ ก็จะมีลูกข่ายในส่วนของ พี ซี ซี ตะมะยูงก็คือรพสตบ้านตามุง แล้วก็รพสตบ้านลาเวงนะครับ มีประชากรรับผิดชอบทั้งหมดหมื่นกว่าคนนะครับสำหรับบุคลากรเราก็พร้อมให้บริการพี่น้องประชาชนโดยประกอบด้วยทุก วิชาชีพนะครับ ประกอบด้วยทีมสหวิชาชีพต่างๆนะครับ มีคุณหมอมุคลิสนะครับ เป็น หมอ แฟเมดนะครับ ดูแล งาน พี ซี ซี ของรพสตตะมะยูงนะครับ ซึ่งเราได้ขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา แล้วก็ต่อมาเราก็ได้มีการขึ้นทะเบียน พี ซี ซี ไอแยงนะครับ พี ซี ซี ไอแยงเนี่ย ที่ขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคุณหมอประมวลทองอินทราชนะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสาครเองรับหน้าที่เป็นหมอที่รับผิดชอบงาน พี ซี ซี ของไอแยง มีลูกข่ายที่รับผิดชอบก็คือ รพสตบ้านป่าไผ่ มีประชากรทั้งหมดในการดูแลของ พี ซี ไอ ยังก็เกือบเกือบหมื่นนะครับ ก็ในส่วนของ ทีมบริการเราก็มีทีมสหวิชาชีพพร้อมให้บริการนะครับมีทันตาภิบาลอยู่หนึ่งท่านนะครับ แล้วก็ พี ซี ล่าสุดที่เรามีแผนจะขึ้นทะเบียนในปีนี้ก็คือ พี ซี ซี กาลูบีนะครับ พี ซี กาลูบีนี่ก็ มีลูกข่ายเป็นรพสตบ้านตึงงอนะครับซึ่งเป็นรพสตที่อยู่ห่างไกลจาก โรงพยาบาลและก็สสอนะครับก็ถ้าเราสามารถวางแผนในการจัดบริการ พี ซี ที่กาลูบีคิดว่าการเข้าถึงบริการน่าจะช่วย พี่น้องประชาชนมีความสะดวกในการเข้าถึงบริการนะครับแต่ในส่วนของ ทีมบริการเรายังขาดในส่วนของทันตาภิบาลซึ่งเราก็ได้วางแผนในส่วนของกปสอ จะต้องให้มีทันตาภิบาลเนื่องจากว่าที่รพสตบ้านตึงงอก็มียูนิตทันตกรรมแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีทันตาภิบาลซึ่งอยู่ในแผนว่าจะต้องพัฒนาในส่วนนี้นะครับก็คิดว่าประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอำเภอศรีสาครจะได้รับในการ เพิ่ม การเข้าถึงบริการนะครับแล้วก็ลดความแออัดในการไปรับบริการที่โรงพยาบาลศรีสาครคิดว่าการวางแผนที่ดีในการจัดบริการปฐมภูมิของอำเภอศรีสาครในครั้งนี้คิดว่าน่าจะเป็น ส่วนสำคัญที่จะทำให้ปัญหาสุขภาพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับการแก้ไขนะครับแล้วก็เราก็จะมีการขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นภายหลังจากโรคโควิด มีสถานการณ์ที่เบาบางลงเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็มีการจัดบริการที่ พี ซี แต่ไม่ยุงมีหมอมีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพอื่นๆลง ไป ให้บริการประชาชนก็มีความพึงพอใจในการเข้าถึงบริการที่สะดวกง่ายนะครับและก็รวดเร็วการจัดบริการปฐมภูมิของอำเภอศรีสาครอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็โอกาสข้างหน้าถ้ามีนวัตกรรมดีๆที่เกิดขึ้นจากการจัดบริการปฐมภูมิ ทางผมก็ ยินดีที่จะนำเสนอให้กับพวกเราทุกคนได้รับทราบอีกครั้งในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของคปสอ.ศรีสาคร โรงพยาบาลศรีสาคร ผ่านเกณฑ์การประเมินและรับรองมาตรฐาน เอช เอ จากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล ผ่านมาตรฐาน แอล เอ ของกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ ผ่านเกณฑ์การประเมิน ไอ ที เอ ผ่านมาตรฐานฮาลาลและฮาคิว ผ่านการรับรองมาตรฐานอาชีวอนามัย ผ่านมาตรฐาน Green and Clean ระดับดี รางวัลบุคลากรดีเด่นสาขายาเสพติดระดับประเทศ รางวัลรพสตแนวใหม่ใกล้ใจชาวนรา รางวัล Green and Clean Hospital ในรพสต และรางวัลรพสตติดดาว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจินตนาโตนากายโยนะคะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะรับผิดชอบงานกลุ่มงานบริการปฐมภูมิและองค์รวมนะคะของระดับของระดับคปสอและก็ ดูแลในเรื่องในส่วนของการเป็นเลขาของคปสอนะคะก็ขอสรุปในส่วนของความต้องการสนับสนุนของสถานบริการในในคปสอเรานะคะก็จากการนิเทศก็จะมีสามด้านด้วยกันคือด้านโครงสร้างและก็อุปคุภัณฑ์และก็บุคลากรนะคะส่วนของโครงสร้างก็จะมีรั้วอนามัยบ้านพักแล้วก็ส่วนของการซ่อมแซมฝ้าเพดาน ซ่อมแซมบ้านพักปรับปรุงห้องในการบริการต่างๆเช่นห้องแผนไทย เอ็น ซี นะคะแล้วก็ห้องน้ำสำหรับครุภัณฑ์นะคะก็ขอจะจะมีการสนับสนุนรถ refer นะคะให้กับรพสตที่ยังขาดแคลนอยู่นะคะก็จะพบว่ามีทั้งหมดสามแห่งนะคะคือตืองอตะมะยุงแล้วก็ไอแยงแล้วก็ลาเวงนะคะส่วนอุปกรณ์การแพทย์ที่จะเก่าชำรุดที่เรามีการนิเทศก็จะมีการทดแทนให้นะคะแล้วก็หามาแล้วก็จะมี unit fund นะคะที่ยังขาดแคลนด้านบุคลากรของคปสอเราที่ยังไม่มีก็คือจะมีตำแหน่งรังสีการแพทย์พนักงานเวชสถิตินะคะแล้วก็ทันตาภิบาลนะคะแล้วก็ เจ้าหน้าที่เพิ่มของรพสตตามมุงนะคะบุคลากรแล้วก็แผนไทยที่ครูบีค่ะก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนขาดที่เราไปประเมินแล้วก็พบปัญหามานะคะก็ก็สนับสนุนต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ